ไปสิพักพวกนำไปเลย
เราจะไปเดินป่ากัน
เอาเพื่อนมาไหมนี่
มาครับรถช้าๆนะครับ เร็วเลย อาจจะทำให้ตกทะเล
รถนี้ไม่เหมาะกับการปีนเขานะ
อุ้ยตกแล้วกูตกแล้ว
ไม่รอดไม่รอด
ไปไหว้เจ้าที่
ไหวไหมน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เสาเขาสูงสุดละ
เขาสูงสุด
เขาไอเขาสูงสุดนะ
เก็บกัญชาก่อน
ที่ว่ามันจะมี
แวะ
เจ้าที่เจ้าทางอยู่
คนละ50
โอเค
คนละ50ก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเที่ยวแถวนี้ก่อน
ที่ตำรวจมานี่ทำไง
มองไปแล้วไม่ได้เอาอะไรเลย
บอกเรามาออกทริป ทางมันจะชันหน่อยนะครับค่อยๆขับนะครับ
ก็บอกเขาว่าเรามาออกทริปโดยบังเอิญเจอไง
ผมเพิ่งรู้จุดใบ้คำใบ้อะไรเงี้ย
บอกว่านึกว่าใบกะเพราอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูไหล
ผมมาเก็บกะเพราครับ
มาเก็บกะเพราให้แม่ครับ
แล้วมีคนไหลตามแค่นั้น
แล้วไหวกันไหมน่ะ
ค่อยๆขับกันเด้อ
สบายค่อยๆขี่แล้วค่อยๆขี่
นะเจซี
โชคผมดี
ยางผมน่าจะแตกก่อน
นี่ครับเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเราจะถึงพิพิธภัณฑ์ใบกะเพราแล้ว
โอเค
มันเป็นธรรมดาเส้นทางลูกผู้ชายแหละ ดูเขาเจซี
แล้วก็แอ่งน้ำด้านล่างนี่เป็นไร่กะเพรานะทุกคน
โอเคครับ
ไหวไหมเนี่ยลุง
ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครจะจอดเก็บกะเพรากลับบ้านเปล่า
จอดครับจอดจอดจอด
จอดทุกคนเก็บทุกคน
เก็บทุกคน
จอดบนถนนเลยจอดบนถนนเลยรถอะ
จอด
เปิดเก็บค่ะ
ไล่กะเพราเหี้ย
แต่กะเพราวันนี้ไม่ค่อยถูกกับตำรวจนะผมบอกไว้ก่อนเลย
ของแสลงนะฮะ
อาจจะมีหัวตัว
อ้าวแล้วสองคนอยู่ไหนอะเจซีเลยอะ
ยังไงเจซี
มาแล้ว
มงคลยังอยู่ดีใช่ไหม
มงคลแน่แหละบอกเลยถ้าเกิดโดนคน
อยู่ครับอยู่ครับอยู่
ปกคอ
สองคนที่เป็นสาย
ปกคอแล้วกูเรียกมงคลน่าเสียเลยอะ
ใช่ อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เก็บ
กะเพรา
ฮัลโหลครับคุณตำรวจผมเนี่ยผมเจอแหล่งแล้วนะ เอาผมลืมปิดเสียงครับ
โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ชายรถมันไหล
แล้วแต่เนี่ยแล้วตอนแสงกันมาด้วยนะทุกคนอ่ะ
ไม่ต้องหนี
ลงทวิตหน่อยดีกว่า
เฮ้ย
ลงตอนเต็มแล้วดิ
เริ่มตอนเต็ม
ลงตอนนี้เดี๋ยวก็แหม่
กิจกรรมยามว่างอ่ะบางซ่อนแอบ
โอ้โหแล้วจะเอาอะไรไปแอบมาสามเลยดิ
ดูไว้เดี๋ยวสองคนเขาจะห้อยป้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะลงมาไว้
เฮ้ยคนเกือบ300นะเว้ย
ผม10ตำรวจปกครองครับ
ตำรวจ13คน
ถ่ายรูปดิดูพี่
เริ่มถ่ายแล้ว
แชร์โลไปที่สบคแล้วเรียบร้อยแล้ว
เจอกวางเจอกวาง
คือเพิ่มโพสเสร็จผมไปอ่ะผมไปอยู่อ่ะผมบอกเลย
เดี๋ยวโพสให้เอาปะ
เดี๋ยว
เราเก็บเสร็จเก็บเสร็จก่อนเก็บเสร็จก่อน
เก็บแบบจริงจังมากอ่ะ
เดี๋ยวดิยังไม่ครบ50เลยให้ครบ50ก่อนไป
เอาใส่รถด้วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้
รถที่5โลเลยล่ะ
หัวโต
รถที่5โลเลยล่ะ
เต็มตัวก็หัวโตแล้วอ่ะ
15ถุงเลยนะ
เสร็จแล้วปุ๊บแล้วได้ไปสะท้อนแสงอยู่ในโรงพักอีก
เพิ่มว่ากูโดนคดีร่วมด้วยเนี่ย
เอาหมอมาทำอะไรกับเขาด้วยเนี่ยผมมาเก็บยาครับไปนี่
ทำของข้อนอก
เอาไปทำน้ำมันกัญชา
ขอคนเรื่องแสงอยู่ตรงกลางเลยดิครบยังวะ
ยังบางยัง
ไม่ใช่ไม่ถึงบอเดสอยู่แถวก้อนหินน่ะใครอยู่หลังก้อนหินนะโกยเหรอ
ไม่
เบิ่ม
ผม
ออกมาหน่อยเดี๋ยวรอวิจารณ์ตัวมาก่อนโอ้เจมมี่หลุดเฟรมไปยัง
จิมมี่เดินมาตรงกลางนะ
โอเคโอเค
ไปยืนใกล้ลุงมากเดี๋ยวเมย่าคิดว่าเป็นกิ๊กกับมึงเลย
นี่เก็บจริงจังไงมันอะ
จริงจังดิว่าไปเถอะแบบนี้
ไปละกูไปละไม่ต้องเต็มแล้วไป
ที่รถอยู่ไหนวะ
ไป
โอ้ยเอ้ยอ๋อรถไม่อยู่ข้างหน้าเลย
ทุกคนไปเร็วเร็ว
อยู่ไม่ได้แล้วแหละไอ้เหี้ยแบบนี้
กูไม่อยู่ด้วยคนนะ
เจมมี่หลงรถเลย
เอ้ยเอ้ยกูไปดีกว่าวะ
ไปเถอะไปกันเถอะ
เร็วเร็วรถ
เดี๋ยว
คันหน้าไปเลย
ไป
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
รูปดูรูป
เรื่องแสงไปเลย
ทุกคนไม่ต้องกลัวครับผมลูกตำรวจผมลูกตำรวจ
โอ้ผมโล่งใจหน่อย
ผมจะไม่โดนใช่ไหม
ขังรวมครับคุยได้
โอ้โหขัง
คุยได้นี่คือจะรอดใช่ไหม
ไปลุง
ผมไงครับพี่ชาย
เฮียวิ่งเกือบ200อ่ะ
อะไรครับเนี่ย
โกไรเดอร์
แล้วรถผมแรงแค่นั้นอะ
แต่ละคน
พอจะไม่ขึ้นจะไม่
เดี๋ยวเพื่อนร่วมทางหาย2 คัน หาย2 คัน
ดูบางเรียงล้อดูบางเรียงล้อโคตรเท่
เชี่ย
บางเรียงล้อโคตรเท่
ตรงเลยดีกว่ามา วอร์มเรียบร้อย แล้วก็ติดเรียบร้อย
คันในรถเต่าประหยัดน้ำมันเนี่ยของผมไม่ลดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ของผมยังเต็มถังอยู่เลย
เติม
เต็มที่บางผมเพิ่งเติมเมื่อกี้
เอาเหรอ
ผมเพิ่งเติมเมื่อกี้
ไม่อยากบุบหลบเลยนะครับ เอาผม3 กิโลกว่าจะลงอ่ะ
เชื่อผมไหมวันนี้เราไม่ได้ไป
มารอเขียวมาเขียวนี่คือเริ่มเลยนะ
ดูลุงเอาเปรียบดูดิยืนหน้าก่อนเพื่อนอะ
ไปเฮ้ยบังลุย
สวยสวยสวยสามคนนั้นสวย
สวย
ขอดูดตูดกันแล้วกันดูดตูดแป๊บนึง
โถ่มันไม่หลุดโอ้ยหลุด
ที่โหลเลี้ยงข้าว
ใจเย็นพี่ชายผมอยู่ที่โล
ไม่ได้ซ่อมเลยเลย
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
ไอ้พวกกลางอ่ะเฮ้ย
เป้าหมายคือ
เจอกัน
ครับเชฟ
สะพานปลา ทางเข้าอ่ะทางเข้าสวนสนุกอ่ะ
พี่ตามนั้นเรารู้นะเราต้องรู้นะว่าใครต้องเลี้ยงข้าว
แน่นอนแล้วเสียเลี้ยง
เรื่อยๆเดี๋ยวกูตบเอง
ใครวะ รู้สึกไม่ค่อยดีว่ะไอ้เหี้ย
มึงตบหัวเดี๋ยวกูตบจบเลยนะ
ไอ้ลูบี้
แต่เราตามใครไม่ทันเลยนะบางตอนเนี้ย
ผมก็ยากหน่อยนะครับ
ไม่เห็นเหรอพวกเราเนียนตายจะตายเพิ่มเลย
ไอ้เหี้ยรถเสียกูถอดโค้งขี่ไงวะไอ้สัตว์เร็วชิบหายเลย
ทุ่งอ่ะคิดดูดิรถอ่ะ
นี่แหละเสียกูโค้งนี่แหละตกทะเล
ไอ้แดงตัวจี๊ดอ่ะ
เรียนเลยเหรอโค้งนั้นละ แหละเรากินโค้งเนี่ยเราเพิ่ม
แดง ของพี่
ชื่อรถแรงกันจังวะ
ยังยื
ยุ่งเลยบัง
ใครเลี้ยงข้าวใครเลี้ยงข้าว
ดูดข้างหน้าไม่ได้
ผมรู้ว่ามึงก็คงรู้ว่ามึงต้องตบใครมาลูบี้
เดี๋ยวเตรียมตัวเลยข้างหน้าใกล้หลุดแล้วเตรียมตัวเลย
ไอ้เหี้ยโค้งหน้ากูบอกเลยกูไปแน่
ใครอยู่แถวลูบี้บอกให้โคตรตัวบอกให้
เลี้ยงข้าวแล้ว
ใครอยู่แถวลูบี้เตรียมตัวเลี้ยงข้าวครับ
หนึ่งชุด
เพราะผมรอตบอยู่ข้างหลังครับ
มันมาแล้ว น้ำมันกูจะหมด
ไปแล้วคันแดงหลุดโค้งไปแล้วครับ
มาเรื่อยๆตบมา
ที่หนึ่งอะครับ number one ครับผม
โอ้ ไว้แต่ที่หนึ่งลงทะเลเดี๋ยวคอยดูเถอะ
ยิ่งขับแล้วยิ่งห่างวะบัง
มันห่างเรื่อยเลยวะ
เป็นเหตุสังเกตได้บอกเลย
เอ้าโอ้แม่งเอ้ยนึกว่าพวกเรา
หลุดไปแล้ว
เฮ้ย เอาทำไมเอาเฮ้ย
ลูบี้ไม่ได้
กระดับเฉยเลยเอ้า
เบึ้ม
ใครวะน่ะใครวะน่ะมาเนี่ยใครวะน่ะ
เอาทำไมอยู่ดีที่สี่เลยอะ
ใครตามมากวนมาเนี่ย
ชนจะเข้าเส้นตายแล้ว
ไม่ทัน
ตบมา
ชน
ไอ้เขาชนเสาไฟวะ
เดี๋ยวเราดูเลยว่ามีคนเลี้ยงข้าวนั่นเลยข้างหลังอ่ะ
อุ้ย
อะไรครับเนี่ย
สวยสวยใคร
เบิ้มก็ดูข้างหลังดิ
number one นะครับน้องๆ
ตามมาหลังมาดีกว่า
ว่ามีคนเลี้ยงข้าวแล้ว
เอาหายไปแล้ว
number one นะครับ